โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ด้านที่ 3 มีอาชีพ มีงานทำ โรงเรียนวัดมหาวงษ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการ เขต 1 โรงเรียนวัดมหาวงษ์ ตระหนักและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนในด้านการมีงานทำ มีอาชีพ โดยการฝึกฝนอบรมทั้งในและนอกหลักสูตร มีจุดมุ่งเน้นให้นักเรียนทำงานเป็น และมีงานทำ โดยสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ในที่สุด ผ่านกระบวนการพัฒนาความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ทั้งการดำเนินโครงการพัฒนาความสามารถ และทักษะพื้นฐานด้านงานอาชีพที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมจักสานไม้ไผ่ กิจกรรมฝึกอาชีพช่างตัดผม และกิจกรรมพับเหรียญโปรยทาน โดยปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมในตลอดปีการศึกษา โรงเรียนวัดมหาวงษ์ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะที่สำคัญจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมการฝึกทักษะอาชีพนั้น ดำเนินการอย่างเป็นกระบวนการฝึกอบรม ดังนี้ 1. การศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลจากบริบทของโรงเรียน สภาพปัญหา นโยบายที่เกี่ยวข้องและความสนใจ ความถนัดของนักเรียน มาจัดกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพได้ตรงตามความสนใจและความต้องการของนักเรียน 2. ดำเนินการวางแผนการทำงาน พิจารณาคัดเลือกหลักสูตรและวางแผน โดยความร่วมมือระหว่างผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษา 3. ดำเนินการจัดกิจกรรม นักเรียนจะได้รับความรู้จากครูผู้มีประสบการณ์และได้ลงมือปฏิบัติ มีผลงานเกิดขึ้นจริงด้วยตนเอง 4. ประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน 5. นำข้อเสนอแนะที่ได้จากการสรุปผลการดำเนินงานไปปรับปรุง แก้ไข หรือพัฒนาโครงการสำหรับการดำเนินงานในปีต่อไป ซึ่งในปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมานั้น โรงเรียนวัดมหาวงษ์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพจำนวน 3 กิจกรรมหลัก คือ 1. กิจกรรมจักสานไม้ไผ่ โดยประยุกต์ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ทักษะอาชีพและการมีงานทำ นักเรียนจะได้เรียนรู้หลักการพื้นฐานและลงมือจักสานไม้ไผ่เป็นกระเป๋าจากวัสดุที่หาได้ง่าย 2. กิจกรรมฝึกอาชีพช่างตัดผม นักเรียนได้รับการฝึกให้สามารถตัดผมทรงนักเรียน ซึ่งเป็นทรงผมตามระเบียบของโรงเรียน และสามารถลงมือตัดผมเองได้จริง ให้กับนักเรียนที่สนใจจะตัดผมในโรงเรียนได้ 3. กิจกรรมพับเหรียญโปรยทาน นักเรียนได้เรียนรู้หลักการและขั้นตอนในการพับเหรียญโปรยทานด้วยริบบิ้น และกระดาษห่อให้ออกมาในหลากหลายรูปแบบ โดยได้รับการฝึกจากครูจนสามารถลงมือทำได้เอง นอกจากการเรียนรู้หลักการพื้นฐาน ลงมือปฏิบัติจนเกิดผลงานได้จริงแล้ว นักเรียนจะได้เรียนรู้ต้นทุนการผลิตและการตั้งราคา รวมไปถึงการจัดจำหน่าย ให้สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปสร้างรายได้ได้จริง จากการดำเนินงานนักเรียนโรงเรียนวัดมหาวงษ์ที่เข้าร่วมกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ โดยการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง มีการพัฒนาทักษะความสามารถและสมรรถนะต่างๆ ที่สำคัญและจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนมีข้อมูลและช่วยเสริมกำลังใจในการเลือกสาขาวิชาในอนาคต สร้างความยั่งยืนด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน นักเรียนโรงเรียนวัดมหาวงษ์สามารถวางแผนด้านอาชีพทั้งในการศึกษาต่อได้อย่างสอดคล้องกับเป้าหมายทางอาชีพและการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ ได้รับการพัฒนาให้เติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข